มึงเคยบอกกูว่านะแต่วันนี้พวกกูไม่ควงปืน
เออออกจากความมืด ชอบความรู้สึกตอนที่เธอค้างชื่อ เดี๋ยวมึงจะโดนหมัดปืนยางยืดได้เอามาแล้วพวกมึงเต็มหลบทางขึ้นเออซัดพวกมึงจะกามยื่นเคมีไม่เอาเพราะกูเอาทางพืช มึงอยู่ทางลงกูอยู่ทางขึ้นแค่นี้ก็พอแล้วกูไม่ต้องการมึงไอ้สัตว์
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็จะมารีวิวนี่นะครับอ่าเป็นโปร FiveM นะครับ เป็นของอาวุธนะครับ ของเว็บนี้นะครับ แปดหกสี่ Shop นะครับ หรือว่า แปดหกสี่ ชื่อนี้มีแต่ให้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ แล้วก็เข้ามาแล้วก็กดสมัครก่อนนะครับ แล้วก็มากดเติมเงินนะครับ นี่ รับตามนี้เลยนะครับ แต่นี่คือผมผมเติมมาแล้วนะครับ เอามาเดี๋ยวผมพาไปซื้อเลย ของอาวุธนะครับ อันนี้ผมจะไปเล่นอาวุธนะ ก็คือการถ่ายจอการถ่ายอะไรทุกอย่างครับ ใช้เดิมพันได้หมดอะเอามาผมจัดถาวรเลยแล้วกันไอ้ผมไม่ใช่หน้าหน้าม้านะ ผมบอกก่อน ครับ ซื้อแล้วครับ สั่งซื้อสำเร็จนะครับ แล้วก็เราก็จะได้คีย์กับนะครับ อันนี้ก็โหลดเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็แตกไฟล์เลย แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นวิธีสอนวิธีใช้หรือเปล่า หรือว่าแก้ปัญหานะครับ ก็คลิกขวา Run Admin นะครับ เลือกโปรแกรม อ๋อ นี่ไง ใส่คีย์ ผมเอาคีย์มาใส่ก่อนนะครับ คีย์นี่นะครับ อันนี้ของผมก็จะเป็นคีย์ถาวรนะครับ หรือแบบ ใครแบบอยากลองก็ลองแบบคีย์เป็นวันได้ครับ ครับ แล้วก็รอ <coughs> เขารู้ทุกประเทศนะครับ ก็แป๊บนึง มาเข้าเฟรมเลย เนี่ยครับ อันนี้ก็คือหน้าตาโปรแกรมนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเกมแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมเปิดฟังก์ชันให้ดูนะครับ นี่ครับ ฟังก์ชันก็ตามนี้ครับ นะครับ ใครอยากเล่นแบบผมก็เปิดสุดได้เลยนะครับ แต่ผมเล่นมาผมยังไม่เคยโดนแบนเลย แต่ปรับตัวไหลปรับแค่นี้พอ ก็ ก็จะมี stamina ไม่หมด แล้วก็ นี่นะครับ boost เอ พี เอส นะครับ ดูอ่ะ ตอนยังไม่ boost ร้อยเจ็ดสิบ พอกด boost นี่ครับ ร้อยเก้าสิบ นะครับ เกือบสองร้อยอ่ะ เอาง่ายๆ แต่ผมไม่เปิดหรอก เปิดแล้วแม่งภาพแม่งกาก แล้วก็มี Protect Capture ด้วยนะครับ นี่ถ้าผมติ๊กปุ๊บ เนี่ยครับ จะมองไม่เห็นนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเราแชร์จอเราโดนเช็คอะไรเงี้ย ก็คือมันจะมองไม่เห็นนะครับ แล้วก็ใน Task Manager ก็ไม่ขึ้นนะครับ อ่ะ detail นี่ครับ ไม่มีอะไรขึ้นเลยนะครับ ครับก็ มาเดี๋ยวผมใช้ดูนะครับ แล้วก็ คีย์ร้อยคีย์ร้อยจะเปิดเลย ไอ้มันมีคีย์ลัดนะครับ กด F เปิดปิดได้นะครับ นี่นะ กด F นี่ครับ เดี๋ยวผมถ่ายในโทรศัพท์ให้ดูนะครับว่ามันซ่อนจริงหรือเปล่า อ่า นี่นะครับ อันนี้คือ การถ่ายจอนะครับ ถ้าผมติ๊กเนี่ย ก็คือจะไม่เห็นนะครับ นี่คือหน้าตาโปรแกรมนะครับ เวลาติ๊กมันจะแบบโปรแกรมมันจะหายไปเลยครับ ก็ตามนี้ครับทุกคน แล้วเจอกันครับ ไหนพี่อยู่ไหน แล้วไอ้นี่ใครเนี่ย
ไม่รู้
อ๋อ อ๋อ นักเลงภูเขาทอง เดี๋ยว test อีโมไกให้ดูนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวอีโมหลังนะครับ อ่ะ ระยะนี้เลย นะครับ ต่อไปก็เดี๋ยวคีย์ร้อยนะครับ โอ้ยยังไม่เปิด นะครับ ตีแบบ ยังไงอะตีไม่เลี้ยงอะตีวัวตายควายล้มอะ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้เหมือนเดิมนะครับ เจอกันครับทุกคน สัตว์ไอขี้โป